สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอัครดอกไม้หรือว่า Oriental Fine Art กันอีกแล้วนะคะ สีใหม่นะคะ คุณลูกค้าสีเขียวของเราของเรานะคะ เป็นรุ่นฮิตเป็น best seller มากๆเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยนิยมนะคะ ชอบซื้อกระถางเนี้ยไปตกแต่งบ้าน เพราะว่ามันจะทำให้บ้านของเราเนี่ยดูภูมิฐานดูสวยแล้วก็ดูน่าอยู่มากขึ้นนะคะ เชื่อเราเชื่อนะคะว่าการแต่งบ้านเนี่ยก็คือควรจะมีดอกไม้หรือว่าต้นไม้ที่มีสไตล์นิดนึงเนาะเพราะว่าบ้านที่มีแต่เฟอร์นิเจอร์เฉยๆมันก็จะดูแข็งกระด้างหรือว่าดูโล่งจนเกินไปนะลูกค้า แนะนำให้มีแจกันดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแจกันเล็กกลางใหญ่นะคะ ไปแต่งบ้านเนี่ยจะทำให้บ้านเนี่ยดูน่าอยู่อาศัยมากขึ้นนะคะ กล้วยไม้ของเรานะคะ มีแต่ลูกค้าชมนะคะ ของจริงสวยกว่าในรูปอีก อ่าเนี่ยแทบแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าเอ๊ะของจริงหรือของปลอมหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแล้วนะคะ นี่นะคะแจกันแก้ว มาแจกันแก้วนะคะ เรามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสองสีนะคะ มีสีเงินแล้วก็สีทองนะคะแจกันสีเงินกับสีทองนะคะ คุณลูกค้าแต่สีทองก็คือจะตัดกับสีม่วงดูสวยดีนะคะ สีนะธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ของจริงก็มีสนใจดอกไม้ประดิษฐ์ระดับพรีเมียมคุณภาพพรีเมียมเนี่ย ต้องสั่งซื้อในไลฟ์เลยนะคุณลูกค้า นี่แจกันกล้วยไม้ประดิษฐ์ของเรานะคะ สวยงามมากๆเลย รุ่นนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ไม่คะจะเป็นแจกันกล้วยไม้ประดิษฐ์นะคะ ในเซรามิกนะคะ ลายริ้วแล้วก็จะเป็น two-tone นะคะ รุ่นนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะรวมความแตกต่างก็คือ รุ่นเซรามิกนะคะเขาจะมีดอกตรงนี้สองดอก ส่วนรุ่นแจกันแก้วจะไม่มีนะคะ เพราะว่าแจกันแก้วก็จะมี ก็คือจะแพงกว่าเซรามิกเนาะคุณลูกค้า เราก็เลยให้ตัวนี้ก็เลยได้ดอกตรงนี้ไปนะคะ ทั้งหมดสองรุ่นนะคะ ปกติขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทยังไม่รวมส่งนะคะ และที่สำคัญสามารถเลือกสีดอกได้นะคะ คุณลูกค้าเลือกสีแจกันก็ได้นะคะ แต่แจกันเซรามิกเนี่ยมันมีแค่สีนี้สีเดียวเลยนะคะ สวัสดีคุณกันนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อยากให้เราพาชมดอกไม้อะไร คอมเมนต์เข้ามาบอกก่อนได้นะคะ คุณเบฟสนใจเป็นรุ่นไหนคะ ถ้ารุ่นใหญ่นี้นะคะ ปกติเราขายอยู่แจกันละเอ่อกระถางละ สี่พันเจ็ดร้อย ไม่รวมส่งนะคะ วันนี้ ซี เอฟ ในไลฟ์นะคะ เอาไปเลย สามพัน นะคะ ถ้าสำหรับกระถางนี้นะคะ แล้วก็เรายังมีรุ่นเล็กๆนะคะ อย่างรุ่นนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นจิ๋วนะคะ ปกติขาย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แจกันละ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ แต่วันนี้ลดนะคะ ให้คุณลูกค้าคนพิเศษในไลฟ์เอาไปเลย หกร้อย กัน ถ้าสนใจแจกันไหนเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาถามก่อนได้เลยนะคะ ราคาจะเป็นราคาต่อละแจกันนะคะ คุณลูกค้า ไอ้ดอกกุหลาบของเรารุ่นนี้นะคะ สวยงามมากๆ ปกติรุ่นนี้เราขายอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ วันนี้ ซี เอฟ ในไลฟ์เอาไปเลย สองพัน นะคุณลูกค้า นี่จัดรอบด้านนะคะกุหลาบของเรา แล้วหนุ่มยืนอยู่ ถ้ามีใครสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาถามก่อนได้นะคะ อ่าและนี่ก็จะเป็นห้องโชว์รูมห้องกล้วยไม้ของเรานะคะ กล้วยไม้เรามีทั้งแจกันเล็กแจกันกลางแจกันใหญ่ จัดรอบด้านจัดด้านเดียวเรามีหมดเลยนะคะ สนใจเป็นรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะ กล้วยไม้อันนี้จะเป็นกล้วยไม้ฟาแลนนะคะ แล้วก็บิ๊กฟาแลนเราก็มีนะคะคุณลูกค้า บิ๊กฟาแลนนะคะ สูงใหญ่ใครชอบแบบกระถางใหญ่ๆเรามีหมดเลยนะวันแล้ววันนี้ที่สำคัญให้ในราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยนะคะ คุณลูกค้ารุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะปกติเราขายอยู่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ยังไม่รวมส่งนะคะราคานี้ แต่วันนี้ ซี เอฟ ในไลฟ์นะคะ เอาไปเลยสามร้อยห้าสิบบาท สีก็จะมีให้เลือกเท่านี้เลยนะคะ เท่าที่โชว์จะมีขาว สีแดง สีม่วง สีชมพูนะคะ ได้ค่ะ ใครชอบดอกกล้วยไม้ฟาแลนเราอยากเอาอยากไปดูก่อนนะคะ ว่าคุณภาพของเราเนี่ยสวยขนาดไหนนะคะ อยากอยากได้เป็นแจกันเล็กๆไปก่อนได้นะคะ รุ่นนี้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแล้วนะคะ คุณลูกค้า นี่ เดี๋ยวเอาสีนี้ดีกว่า มีคำถามอะไรคอมเมนต์เข้ามาถามก่อนได้นะคะ นี่ รุ่นนี้นะคะเป็นแจกันเซรามิกนะคะ เหลือแค่สองสีนี้เท่านั้นนะคะ สีม่วงกับสีแดงนะคะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุ้มมากๆเลยนะคะ ฟาแลน มีฟาแลนด้วยกันทั้งหมดสี่ดอกนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ หรืออยากเดินชมก่อนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ชม สีส้มเราก็มีนะลูกค้า อันนี้เหลือใจกันสุดท้ายแล้วนะคะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้นเลยนะคะ กล้วยไม้ฟาแลน สีส้มสดส้มสวยมาก อันนี้เนี่ยเอาไปตกแต่งที่ห้องน้ำนะคะ อ่างล้างมือหรือโต๊ะทำงานเนี่ยน่ารักมากเลย แล้วก็ช่วยเพิ่มบรรยากาศที่สดใสนะคะ เพิ่มสีสันให้กับบ้านนะคะ เดี๋ยวพาแผ่น <laughs> ดูเลยค่ะ สนใจแจกันไหนคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะคะคุณลูกค้าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะแจกันกล้วยไม้ประดิษฐ์ฟาแลนนะคะช้างกาบก็มีนะคะ สนใจแจกันไหนคอมเมนต์เข้ามาถามก่อนได้นะคะ อยากได้ดอกไม้สวยๆไปตกแต่งบ้านเราแนะนำเลยนะคะ หรือว่า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสน หรือใครจะชอบเป็นแนวต้นไม้น้องต้นแคคตัสไม้อวบน้ำเนี่ยเราก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะแล้วก็มีไซส์กลางกับไซส์ใหญ่นะคะ ให้ดูงาน กรอบรูปนี้สามารถตั้งได้หรือจะแขวนก็ได้นะคะเรามีที่แขวนให้ตรงนี้ ที่ตั้ง ดูความหนาของกรอบรูปนะคะไม้อย่างดีเลยนะคะคุณลูกค้า
มีมิติมากขึ้นเราก็ไม่ได้ใส่กระจกลงไปนะครับ หลากหลากหลายลูกค้าหลากหลายท่านนะครับ มีท่านใดสนใจดูดูกรอบรูปเพิ่มเติมไหมครับ มีท่านใดดูกรอบรูปเพิ่มเติมไหมครับไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะเราก็ค่อยไปนะครับอยากให้ซูมดูพวกนี้ดูนะครับ นี่ช่วยช่วยน้องน้องแอดมินนะครับมา มาดูเรือนกล้วยไม้จิ๋ว นะครับมาดูอ่ะช่วยคนคนอ่านนะ เรือนกล้วยไม้จิ๋วอ่ะไม่เป็นไรผมหยิบให้สองอันเองมาอ่านี่ ค่อยๆค่อยๆซูมไปทีละอันดูได้นะครับ รายละเอียด ดอกไม้เล็กดอกไม้ใหญ่ก็คือการผลิตเหมือนกันหมดเลยนะครับผลิตจากงานทีละกีบทีละชิ้นเป็นงานค่อยๆประดิษฐ์ประดอย นะครับ บรรจงค่อยๆทำขึ้นมานะครับการประกอบดอกการสวมดอกดอกไม้เล็กดอกไม้ใหญ่เหมือนกันครับ จริงๆแล้วดอกไม้เล็กจะทำยากกว่าด้วยเพราะดอกไม้ใหญ่เนี่ยเราจะใช้มือทำนะครับใช้มือทำใช้นิ้วเราทำแต่ถ้าดอกไม้จิ๋วๆมากๆไม่ว่าจะเป็นการอัด ขึ้นรูปนะครับต้องใช้คล้ายๆ คล้ายๆคล้ายๆแหนบเล็กๆนะเพื่อหยิบเพราะมือหยิบไม่ได้มันเล็กเกินนะครับเหมือนกับ
เนี่ย
เหมือนกับซ่อมนาฬิกาอย่างนั้นเลยนะฮะลักษณะอย่างนั้น เราก็มีดอกไม้ประดิษฐ์สวยๆเพื่อทำให้ชาวบ้านท่านดูละมุนนะครับ ดูละมุนนะครับดูแล้วไม่ขาดนะครับ ทางท่านขายเป็นกิ่งก็มีนะครับขายเป็นกิ่งเราก็มีนะครับสูงออกส่วนมากเราจะขายเป็นกิ่งนะครับอ่า การไลฟ์สดเนี่ยนะ เราก็ ไม่สะดวกนะครับเรายังไม่สะดวกในเวลาที่เป็น prime time นะครับแต่ว่าท่านก็สามารถท่านสามารถดูแบบแห้งได้ท่านดูแบบแห้งได้นะเราจะไป rerun ใน YouTube กับ Facebook นะครับเป็นพระเอกทั่วโลกเลยนะครับเป็นพระเอกทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่า
Facebook
ถ้าเป็นดอกไม้ไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับที่ขายดีที่สุดนะครับที่ส่งออกทั่วโลกคือตัวนี้เลยครับ
อันนี้จะเป็นห้าดอกนะคะคุณสุภาวดี แล้วก็จะได้ก้านยาวๆแบบนี้เลยนะคะสามารถไปตัดได้
ปกติสามร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบ
ปกตินะคะก้านนี้นะคะห้าดอกเราขายอยู่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้า ซี เอฟ ในไลฟ์วันนี้เอาไปเลยสองร้อยห้าสิบบาทนี่ ห้าดอก สายนะคะที่จะเป็นดอกมีกลีบเยอะๆแบบนี้
อ่าเขาเรียกบัวสาย
อ่าเสร็จแล้วก็จะมีเป็นบัวหลวงปทุมนะคะ
บัวหลวงปทุมส่วนมากจะเห็นอยู่ตามที่เราจะไปไหว้พระนะครับบัวหลวงปทุมเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้แต่ตรงนั้นมันดอกเล็กอาจจะมองไม่ค่อยชัดนี่แบบนี้น้องนี่เห็นชัดๆที่เราจะไหว้พระจะเป็นดอกตูมอยู่ตรงข้างบนนั่นเลยที่เราจะเห็นอยู่ประจำนะครับเขาเรียกว่าบัวหลวง
ใช่ประมาณนี้ นะบัวหลวง นี่ ใช่ ปทุม
ปทุมนะครับนะแล้วก็ตามอีกอันนึงคือ
ค่ะ บัวหลวงบุญดลิกนะคะอันนี้เลย
หาเจอได้ที่ไหนผมไม่เคยหาผมไม่ค่อยเคยเห็นเลยนะครับประติมากรรม่ภาพนะครับประติมากรรมภาพเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะครับหรือพุทธศาสนาเนี่ยเขาจะใช้แต่บัวหลวงบุญดลิกนะครับบุญดลิกให้ผมเดาเอานะนี่เราเดานะครับเดาเอาน่าจะ
ใช วรรณคดี บุญดลิก
พันธุ์นี้น่าจะอยู่ที่อินเดียหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ามาจากอินเดียหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับนะว่าทุกวันพระเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนกล้วยไม้ให้สวยงามนะครับแต่คือเปลี่ยนบ่อยๆมันไม่ใช่แค่เรื่องการสิ้นเปลืองนะครับแต่บางทีเราไม่มีเวลาไปซื้อมันด้วยนะครับก็คือใช้เนี่ยใช้เลยใช้ได้เป็นปีครับ
นะคะแจกันดอกบัวมีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ
เราก็พูดเผื่อไปเลยนะครับถ้าท่านใดเข้าไปดูแบบแห้งนะครับในการรีรัน YouTube กับ Facebook นะครับรบกวนแคปหน้าจอตัวที่ท่านสนใจนะฮะถามมาที่แอดมินได้เลยนะครับถามมาที่แอดมินเราได้เลยนะครับถามมาที่แอดมินเราได้เลยนะครับไม่มีวันนี้ผมขอปิดไลฟ์แค่นี้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
บ